ขออนุญาตถามขณะนี้ทางบริษัทและผู้บริหารเชิญกินเลี้ยงปีใหม่เข้าร่วมได้ไหมได้หรือไม่อาจารย์อ้าว
เป็นเลี้ยงปีใหม่ มีอะไรบ้างในงานเลี้ยงนะ
ครับ
เลี้ยงวันอะไรก็ต้องไปดูด้วย ตรงกับงานปีใหม่หรือว่าอะไรยังไงนะนี่เรื่องนี้อาจารย์นาลีตอบไปแล้วอาจารย์ลีทบทวนอีกทีแล้วกัน
ครับ
ในเรื่องอะไรนะในเรื่อง
ไอ้ขึ้นปีใหม่นะวันขึ้นปีใหม่เขาดาวเลย
เขาเรียกอะไรล่ะ เอาดาว
คือจริงๆมันไม่ใช่เรื่องศาสนาโดยตรงมันเป็นเรื่องอาดัต
ครับ ครับ
นะไอ้ขึ้นปีใหม่เนี่ยไงมันก็ต้องขึ้น
ครับเจออยู่แล้ว
หรือไม่ขึ้น
อืม
เราบอกเราไม่ยอมเราไม่ขึ้นวันที่หนึ่ง
ครับ อืม
เฮ้ยแล้วมันจะไปกันยังไงเลยจะพิมพ์การ์ดยังไงแล้ว
อืม ครับ ครับ อืมเหมือนเลี้ยงสิ้นเดือนนะสิ้นเดือนเงินเดือนออกก็ไปเลี้ยงกันหน่อยนะทุกเดือนเลยเนี่ยถามว่าได้ไหมล่ะประมาณนั้น
มันเป็นเรื่องอาดัต
ครับ
นะอาดัตที่ไปผูกพันอยู่กับวิถีของซึ่งอาจจะเป็นสากลไปแล้วด้วยซ้ำตอนนี้
อืม ครับอืม
อันนั้นประเด็นมันก็คือเราก็ดูนะว่าอะไรที่ มันเป็นเรื่องเฉพาะของคนเหล่านั้นซึ่งเขาอยู่กับดุนยาเนี่ยเราก็เลี่ยงซะ
ครับ
นะก็ถือว่าเป็นอัลลอฮ์
อืม
วัลลซีนะฮุมอานิลลาวิมุอริดูน
ครับ
นะ คือมุมินที่จะได้ประสบชัยชนะก็คือ ผินออกจากสิ่งที่มันไม่ใช่แก่นสารของชีวิตเนี่ย
ครับ
นะไอการฉลองวันปีใหม่อะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
มันใช่แก่นสารของชีวิตไหมก็เลี่ยงออกซะ
อืม อืม
นะทีนี้ถ้าเราจะลงลึกไปเนี่ยเราก็ต้องดูว่า หนึ่งมันไปร่วมในเทศกาลของเขามันก็เท่ากับตะชับบุ
ครับ
นะมันตะชับบะฮะบิกอมินฟะฮุวมินฮุมนะข้อหนึ่ง
ครับ อืม
นะ ข้อหนึ่งที่เขาบอกว่ามันไม่ควรก็คือเพราะเขาถือว่ามันเป็นวันขึ้นปีใหม่คล้ายๆกับนีรู
อืม
สของเปอร์เซีย
ครับ
วันนีรูสคือวันวิสุวัตวันที่อะไร
อืม
ไอ้กลางวันกลางคืนอะไรเขาจะเท่ากันนะเขาก็ไปนับเอาเป็นวันเปลี่ยนศกเปลี่ยนอะไรตาอะไรกันเนี่ย
อืม ครับ
บ้านเราก็คือสงกรานต์
อืม
นะ ขึ้นศกใหม่
อืม
นะลักษณะอย่างเงี้ย
อืม
เขาให้เลี่ยง
อืม
คือไปร่วมในสิ่งที่เป็นอีดของพวกเขาหรือว่าอะไรวันรื่นเริงของพวกเขาเหล่านั้น
อืม
นะก็ให้เลี่ยงในหนังสือ ไฟดุลกอดีรชะรอจามิอะซอกีรนะของอัลลามะอัลมินาวีเนี่ย
อืม อืม
แกก็กล่าวถึงคำกล่าวของนะอิบนุตัยมียะห์ด้วยซึ่งค่อนข้างจะเข้มงวดนะซึ่งถ้าเอามาใช้ในบ้านเราเนี่ยใช้ไม่ได้หรอก
ครับ
คือแม้กระทั่งอาหารก็ไม่ได้
อืม
แต่กินส้มตำอย่างเงี้ยส้มตำนี่เป็นของมุสลิมป่ะ
อืม อืม
ถ้าไม่ใช่นี่เสร็จเลยนะ
<laughs>
เพราะจริงๆมันก็มาจากอีสานใช่ป่ะ
โอ้ ครับอืมอืม
ไอ้นุ่งอะไรนุ่งเกงอย่างเงี้ย
อืม อืม ครับ
หรือว่าใส่เสื้อมาห้อมอย่างเงี้ย
ครับอืม
เนี่ยมันก็ยุ่งเหมือนกันซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ขนาดนั้น
ครับอืม ครับอืม
นะ
ยังไงนะพี่น้องก็เนียดว่านะสิ้นปีได้โบนัสกันมาจากการทำงานนะครับอยากจะเลี้ยงฉลองกับเพื่อนแล้วก็กินของที่มันฮาลาลด้วยก็เท่านั้นแหละ
ครับทีนี้ประเด็นมันก็คือว่า ไอ้ทางบริษัทและผู้บริหารที่ก็เชิญเลี้ยงปีใหม่เข้าร่วมได้หรือไม่เนี่ยต้องไปดูในเนื้องาน
ครับ อืม ครับดูเนื้องานใช่
อันหนึ่งมีเต้น
อืม
มีอะไร
อ่า
อะไรตี้ตี้นะ
อ่ามีโคโยตี้ไหม
โคโยตี้
อ่า พิตตี้พิตตี้
พิตตี้ไปเอาพิตตี้มาเต้นหรือไปเอาลำไยไปเอาใครแต่ใครมาร้องเพลงที่มัน
มีไหม ใช่ ใช่
มีหางเครื่อง
อะไรงั้นไหมครับ
อะไรงั้นน่ะ
อืม
แล้วก็บนโต๊ะมีการเสิร์ฟเบียร์เหล้า
อืมอะไรไหม
นะ
ครับ
แล้วก็มีอาหารฮารามอะไรอย่างเงี้ยร่วมไม่ได้
อืมครับ อ่า
ร่วมไม่ได้
ถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้
ถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้เช่นเขา
อ่า สั่งอาหารมารับประทานกันอืมใช่แปลกแปลกอ่า
มันก็แปลกกันนะ มันก็แปลกทำไมจะเป็นข้าวหมกนะ ข้าวหมกแพะ
ครับเนี่ยที่อาจารย์ลีถึงบอกว่าควรจะเลี่ยงนิดนึงนะเพราะว่ามันคงไม่พ้นเรื่องพวกนี้หรอกนะครับอืม
มันมีเรื่องมัสยิดมีเรื่องที่มันขัดต่อหลักการ
ครับ ถ้าบอกว่าไม่ได้เลยเนี่ยมันมากระทบอีกเพราะคนจ้องจะเที่ยววันปีใหม่นั่นเฉลิมฉลองปีใหม่หรือเปล่าเที่ยวปีใหม่อ่า
แล้วมันก็อยู่ที่เจตนาไงเจตนาของเขาก็คือเพราะมันเป็นวันหยุดยาว
อ่าครับ วันหยุดพอดีอืม
เมื่อวันหยุดยาวเราก็ออกถามว่าตะชับโบไหม
ครับ อืม
ส่วนหนึ่งมันก็ตะชับโบแหละแต่มันไม่ใช่เรื่องที่มันไปมีคติความเชื่อทางศาสนามันเป็นเรื่องของเวลาที่ว่างเหมือนกัน
ครับ ครับ ครับ
แต่เป้าหมายไม่คงไม่เหมือนกันหรอกเนื้องานคงไม่เหมือนกันหรอก
อ่า ครับ
ของเราคงไม่ได้ว่าไปลงนั่งตีวงดื่มเหล้าดื่มเบียร์กันคงไม่ใช่อย่างนั้น
ใช่ใช่ อ่า เพราะฉะนั้นในเรื่องของสังคมพหุวัฒนธรรมเนี่ยบางที เรื่องราวการฟัตวาของเมืองไทยเนี่ยฟัตวาเรื่องปัญหาศาสนาเนี่ยบางทีมันก็ จะเอาของต่างประเทศที่เขาอาหรับ100%มุสลิม100%เลยเนี่ยมาเป็นบรรทัดฐานเนี่ยบางทีมันก็ลำบากเหมือนกันในเรื่องนี้นะครับ
ครับ